MAGIC PATTERN เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้
วิธีตัดเย็บเสื้อผ่าหน้าจากพิน MAGIC PATTERN เตรียมแพทเทิร์นเสื้อผ่าหน้าชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ลอกแพทเทิร์นออกมาตามไซส์ที่ต้องการ เตรียมผ้าที่ต้องการตัดเย็บนะครับ ประกบด้านผิดชนกัน วางแพทเทิร์นลงไปบนผ้า เสื้อชิ้นหลังจะวางชิดกับสันทบผ้า เสื้อชิ้นหน้านะครับ สังเกตที่เกรนผ้านะครับ วางให้ขนานกับขอบริมผ้า จากนั้นกลัดเข็มหมุดนะครับ แล้วตัดตามขอบแพทเทิร์นได้เลย ตำแหน่งต่างๆบนแพทเทิร์นนะครับ ให้กดรอยทำตำแหน่งลงบนผ้านะครับ ชิ้นส่วนที่ได้นะครับก็คือเสื้อชิ้นหน้านะครับ ตัดทั้งหมดสองชิ้น เสื้อชิ้นหลังนะครับ ตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้น จากนั้นตัดผ้าเฉลียงนะครับ ความกว้างสามเซนติเมตร ไว้สำหรับเย็บกุ๊นคอเสื้อครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง พับเย็บสาบเสื้อชิ้นหน้านะครับ ทั้งสองข้าง เตรียมเสื้อชิ้นหน้านะครับ หันด้านผิดขึ้น หากต้องการให้สาบมีความอยู่ทรงนะครับ สามารถรีดผ้ากาวที่สาบเสื้อชิ้นหน้าได้เลย ตัดผ้ากาวกว้างสามเซนติเมตรครับ จากริมสาบของขอบผ้านะครับ จะพับเข้ามาหนึ่งเซนติเมตร แล้วรีด จากนั้นนะครับ พับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตามตำแหน่งพับทบนะครับ ทำการรีดไว้ให้เรียบร้อย เราจะเย็บกดขอบพับสาบนะครับ เส้นเย็บนะครับจะห่างจากขอบพับเข้ามาสองมิล เมื่อได้แล้วนะครับ เราจะเย็บอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ส่วนพับทบนะครับ สาบหน้าทั้งสองข้างนะครับ ก็ทำในวิธีเดียวกัน ขั้นตอนที่สอง เจาะรังดุมและติดกระดุมนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะทำในตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะทำตอนที่เราเย็บเสื้อสำเร็จแล้วนะครับ เจาะรังดุมที่สาบด้านขวาตามตำแหน่งนะครับ สาบด้านซ้ายนะครับ เราจะติดกระดุมตามตำแหน่งครับ เก็บปลายด้ายให้เรียบร้อยนะครับ เราจะสะกิดปลายด้ายที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไปด้านหลัง แล้วมัดปมด้ายให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สาม เย็บต่อไหล่ตัวเสื้อครับ ประกบตัวเสื้อชิ้นหลังนะครับ กับชิ้นหน้าด้านถูกชนกัน จับตำแหน่งตะเข็บไหล่นะครับ ให้ริมผ้าเสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เสร็จแล้วนะครับ นำไปเย็บตะเข็บ หนึ่งเซนติเมตร โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สี่ เย็บติดปกเสื้อ ปกแพทเทิร์น บี และ ซี ปกบัวและปกบัวแหลม จะวางชิ้นที่รีดผ้ากาวไว้ด้านบน ให้ชิ้นที่ไม่มีผ้ากาวนะครับ ประกบกับตัวเสื้อ สำหรับปกแพทเทิร์น ดี ปกคอจีน จะวางชิ้นที่มีผ้ากาวประกบกับตัวเสื้อ ให้ชิ้นที่ไม่มีผ้ากาวอยู่ด้านบน สังเกตที่เส้นกดรอยตำแหน่งไหล่นะครับ บนปกเสื้อ จะวางให้ตรงกับตะเข็บไหล่ของตัวเสื้อ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ จากนั้นนะครับ จับปกนะครับ ไล่ไปตามตะเข็บคอเสื้อนะครับ ให้ริมผ้าเสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เราจะเย็บยึดปกไว้ก่อนนะครับ ตะเข็บ เจ็ด มิลลิเมตร ก็จะได้ตัวปกเสื้อนะครับ ที่เย็บยึดติดกับคอเสื้อไว้ ขั้นตอนที่ห้า เย็บเก็บคอเสื้อด้วยวิธีกุนหลบ นำผ้าเฉลียงที่เราตัดไว้นะครับ หันด้านถูกนะครับ ประกบลงบนตัวเสื้อด้านถูก ให้ปลายของผ้ากุนนะครับ ยื่นออกไปจากสาบหน้าเล็กน้อยนะครับ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้นะครับ โดยรอบวงคอ จากนั้นนะครับ เย็บตะเข็บ หนึ่งเซนติเมตร เมื่อได้แล้วนะครับ ปลายผ้ากุนที่เราเหลือไว้นะครับ ให้เจียนออกนะครับ ให้เหลือแค่หนึ่งเซนติเมตร และเจียนตะเข็บคอเสื้อนะครับ ให้เหลือแค่ครึ่งเซนติเมตร จากนั้นนะครับ ก็ขลิบตะเข็บตามส่วนโค้งนะครับ ต่อไปเราจะเย็บกดตะเข็บนะครับ โดยการพับผ้ากุนขึ้นนะครับ ให้ทับกับตะเข็บคอเสื้อไว้ เส้นเย็บนะครับ จะปรากฏอยู่บนด้านผ้ากุนนะครับ เย็บตะเข็บนะครับ ให้เส้นเย็บห่างจากรอยต่อผ้า สองมิลลิเมตร เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะพับผ้ากุนนะครับ หลบเข้าไปข้างในคอเสื้อนะครับ โดยการพับลงมาทางด้านผิด หนึ่งครั้ง หนึ่งเซนติเมตร แล้วพับลงมาอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ที่ปลายสาบเสื้อด้านหน้านะครับ เราก็จะพับปลายผ้ากุนเข้ามาทางด้านผิดนะครับ จากนั้นนะครับก็พับผ้ากุนในวิธีเดียวกันนะครับ แล้วกลัดเข็มหมุดโดยรอบวงคอ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเย็บกดขอบพับนะครับ ให้ตะเข็บห่างจากขอบพับ สองมิลลิเมตร ก็จะได้วิธีการเก็บวงคอโดยวิธีการเย็บแบบกุ้นหลบนะครับ แต่สำหรับคอเสื้อที่เป็นคอเสื้อสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะมีวิธีการเย็บต่อมุมผ้ากุ้นก่อนนะครับ ประกบผ้ากุ้นลงไปนะครับ ให้ด้านถูกชนกันนะครับ ที่มุมคอเสื้อนะครับ มาร์คจะทำตำแหน่งไว้เป็นหนึ่งจุดนะครับ เพื่อเป็นตำแหน่งที่จะให้เส้นเย็บมาบรรจบกัน กลัดเข็มหมุดนะครับ ให้ผ้ากุ๊นยึดติดกับคอเสื้อ ที่มุมนะครับ เราจะมีวิธีการพับแบบนี้ พับผ้ากุ๊นลงมาทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ จะเกิดรอยพับของผ้ากุ๊นที่เป็นแนวเฉลียง สี่สิบห้า องศาครับ จากนั้นพับผ้ากุ๊นขึ้นไปนะครับ ตามแนวขอบของผ้ากุ๊นด้านล่าง เมื่อได้ตำแหน่งมุมแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกลัดเข็มหมุดให้ตัวผ้ากุ๊นนะครับ ยึดติดกับคอเสื้อต่อไปนะครับ สังเกตที่มุมที่เราจะต่อนะครับ จะเกิดจีบสันทบขึ้นมานะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งวิธีการเย็บนะครับ เราจะเย็บเข้ามาจนถึงรอยพับนะครับ จากนั้นก็ย้ำตะเข็บไว้ จากนั้นนะครับ เราจะเริ่มมาเย็บอีกมุมด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรอยพับเหมือนกันนะครับ แล้วเย็บต่อไป เย็บตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เมื่อเย็บใกล้มาถึงกับตำแหน่งรอยพับมุมแล้วนะครับ ให้ย้ำตะเข็บไว้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มเย็บอีกด้านหนึ่งนะครับ ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรเหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มเย็บจากรอยพับมุมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เส้นเย็บของทั้งสองด้านนะครับ ก็จะมาบรรจบกันเป็นมุมพอดีเลยนะครับ จากนั้นเราจะเย็บตัดนะครับ ตามรอยพับเลยนะครับ เป็นแนวเฉลียง สี่สิบห้า องศา แล้วเจียนตะเข็บออกนะครับ ให้เหลือครึ่งเซนติเมตร แล้วรีดแบตะเข็บ ตัดปลายผ้ากุลที่ยื่นออกมาจากสาบด้านหน้านะครับ ให้เหลือหนึ่งเซนติเมตร เจียนตะเข็บรอบวงคอนะครับ ให้เหลือครึ่งเซนติเมตร ที่มุมนะครับ เราจะขีบตะเข็บเข้าไปนะครับ ให้ใกล้กับเส้นเย็บ วงคอเสื้อตรงไหนนะครับ ที่เป็นแนวโค้งนะครับ ก็จะทำการขลิบตะเข็บให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะเย็บกดตะเข็บนะครับ กางผ้ากุนออกให้ทับกับตัวตะเข็บ จากนั้นเย็บกดตะเข็บ สองมิลลิเมตร เมื่อเย็บกดตะเข็บใกล้มาถึงมุมนะครับ ก็ให้ย้ำฝีเข็มไว้ จากนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มเย็บกดตะเข็บที่มุมอีกด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ พับปลายผ้ากุนที่ยื่นออกมาจากสาบหน้านะครับ เข้าทางด้านผิด หนึ่งเซนติเมตร พับขอบผ้ากุนนะครับ ลงมาทางด้านผิด หนึ่งเซนติเมตร สองครั้ง ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ส่วนที่มุมนะครับ เราก็จะพับเก็บผ้ากุนลงมา หนึ่งเซนติเมตร สองครั้งเหมือนกัน แล้วทำให้เกิดมุมแบบนี้นะครับ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บกดขอบพับนะครับ ตะเข็บ สองมิลลิเมตร เมื่อเย็บมาถึงมุมนะครับ ก็ให้ปักเข็มไว้ ยกตีนผีขึ้น หมุนผ้า เก้าสิบ องศา แล้วเริ่มเย็บต่อไปนะครับ เราก็จะได้คอเสื้อแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเย็บเก็บคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่หก เย็บตะเข็บข้างตัวเสื้อ ประกบตัวเสื้อนะครับ ให้ด้านถูกชนกัน จับริมผ้าส่วนตะเข็บข้างให้เสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บ หนึ่งเซนติเมตร โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ เจ็ด พับเย็บชายเสื้อ เราจะรีดไว้ก่อนนะครับ ก่อนนำมาเย็บ ชายเสื้อจะพับเข้ามาทางด้านผิด หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งครั้ง แล้วพับขึ้นมาตามตำแหน่งกดรอยนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่เลือกวิธีการต่อระบายที่ชายเสื้อด้านล่างนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปวิธีการต่อระบาย เพราะว่าจะใช้วิธีการตัดเย็บที่ไม่เหมือนกัน เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปเย็บได้เลยนะครับ เย็บกดขอบพับนะครับ ตะเข็บ สองมิลลิเมตร ก็จะได้ชายเสื้อที่พับเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเย็บแขนเสื้อนะครับ เลือกแขนเสื้อแบบไหนก็ให้ไปดูวิดีโอวิธีทำแขนเสื้อแบบนั้นนะครับ แล้วนำมาต่อกับตัวเสื้อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับวิธีการตัดเย็บเสื้อผ่าหน้าจาก Pin Magic Pattern